อาชีพไรเดอร์กลางคืน คือคนที่ต้องขับรถฝ่าความมืด เส้นทางเงียบๆเพียงลำพัง เสียงแจ้งเตือนจากแอป คือสัญญาณของรายได้ แต่บางครั้ง มันก็อาจเป็นเสียงเรียกจากอีกฝั่งหนึ่ง คืนนี้เราจะเปิดแฟ้มหมายเลข 007 เรื่องของชายหนุ่มผู้ส่งอาหาร ที่ได้ออเดอร์สุดท้ายจากบ้านที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ เสียงแอป ติ๊งติ๊ง เสียงรถขี่ผ่านถนนเปลี่ยว หมาหอนไกลๆ อ้ำ แกร็บไรเดอร์วัย 26 ปี ทำงานทุกคืนหลังเที่ยง คืนนี้ฝนตกพรำ ถนนเปียก เขาเพิ่งส่งข้าวกล่องสุดท้ายที่ตลาด และกำลังจะกดปิดรับออเดอร์ แต่ก่อนจะกด แอปดังขึ้นอีกครั้ง ติ๊ง บ้านเลขที่ 54/9 หมู่บ้านสิริรัตน์โฮม ซอยรังสิต 15 อ้ำลังเล เพราะเวลาขึ้นเป็น2ทุ่ม42 นาที แต่รายได้วันนี้ยังไม่ถึงเป้า เขากดรับงานอย่างไม่คิดอะไร พิมพ์ข้อความในมือถือกำลังไปครับ ลูกค้าทักกลับแทบจะทันที ไม่ต้องกดกริ่งนะครับ วางไว้ประตูหลังบ้านก็พอ Ambience เสียงฝนซา เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เบาๆ GPS เสียงโมโนโทน อ้ำเปิด Google Map ตามพิกัด เส้นทางคาเขาเข้าไปในหมู่บ้านเก่า ถนนซอยแคบ มีไฟถนนเพียงไม่กี่ต้น เขาขี่ผ่านบ้านหลังแล้วหลังเล่า จนมาหยุดหน้าซอยตันที่สุดทาง ป้ายบ้านเลขที่ 54/9 เขียนด้วยหมึกดำบนไม้ผุๆ บ้านไม้สองชั้น มีหลังคาสังกะสี สนิมขึ้น ไฟในครัวสีส้มสว่างลางๆ หน้าบ้านเงียบ ไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงพัดลมตั้งโต๊ะเก่าหมุนช้าๆ ในเงามืด อ้ำจอดรถ ปิดเครื่อง ถอดหมวกกันน็อก หยิบถุงอาหาร เดินเข้าไปช้าๆ ฝนหยดจากชายคา ยุงบิน ไฟบ้านสั่นติ๋งติ๋ง ลูกค้าครับ อาหารได้แล้วนะครับ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหมาเห่าหอนจากท้ายซอย เสียงมือถือกดชัตเตอร์ ตามขั้นตอนของแอป เขาต้องถ่ายรูปยืนยันการส่ง อ้ำยกมือถือขึ้น ถ่ายประตูบ้านไม้บานเก่า แสงแฟลชสะท้อนแวบเดียวพอภาพขึ้นในหน้าจอ เขาเห็น คนยืนอยู่หลังบานกระจก หญิงสาวผมยาว หน้าซีด ใส่เสื้อสีขาว ยืนก้มหน้าในเงาไฟส้ม อ้ำชะงัก หันกลับไปดูจริงๆ แต่ในบ้าน มืดสนิท ไม่มีใคร เขาเช็ดกล้องถ่ายใหม่ แต่ในภาพ คนคนนั้นยังอยู่ที่เดิม แค่ขยับเข้าใกล้กระจกขึ้น อ้ำกดโทรกลับไปยังหมายเลขลูกค้า เสียงรับสายแหบพร่าเหมือนคนอยู่ไกลมาก ไม่ต้องเข้ามาครับ วางไว้ตรงนั้นก็พอ อ้ำถามกลับ ให้วางไว้ตรงไหนครับพี่ เสียงตอบ ช้าและเย็น ตรงที่เธอยืนอยู่นั่นแหละ เสียงสายขาด ติด อ้ำยืนค้างใจเต้นแรง เขารีบวางถุงอาหารลงแล้วถอยหลังไปขึ้นรถทันที บนรถ เขาพยายามไม่คิดอะไร แต่ระหว่างทาง เสียงแอปแจ้งเตือนขึ้นอีก ลูกค้าให้คะแนน 5 ดาว พร้อมข้อความ อร่อยมาก ขอบคุณนะครับ อ้ำถอนใจยาว อย่างน้อยก็ได้รีวิวดี เขากดเข้าไปดูรายละเอียดคำสั่ง แต่ระบบขึ้นว่า ไม่พบหมายเลขออเดอร์นี้ในประวัติการสั่งซื้อ เขารีบโทรหาคอลเซ็นเตอร์ พนักงานตอบกลับเสียงตกใจว่า บ้านเลขที่ 54/9 ไม่มีในระบบแล้วค่ะ ถูกลบไปตั้งแต่ปี 2018 หลังเกิดเหตุไฟไหม้ อ้ำกลับไปที่หมู่บ้านอีกครั้ง บ้านหลังนั้น มืดสนิท ไม่มีแสงไฟ ถุงอาหารที่เขาวางไว้ หายไป เหลือเพียงธนบัตร 20 บาทใบหนึ่งวางใต้กระถางดอกไม้ ธนบัตร เปียกน้ำ แต่ไม่มีรอยยุ่ย ปีพิมพ์ระบุ พุทธศักราช 2538 ขณะเขาจะเดินกลับ ได้ยินเสียงผู้หญิงแผ่วเบาจากในบ้าน ขอบใจนะ อ้ำหันไปทันที ไม่มีใคร ประตูหลังบ้านเปิดแง้มเหมือนเดิม และกลิ่นข้าวต้มไก่ลอยอ่อนๆออกมา คตีหนึ่งกว่า อ้ำกลับถึงห้องพัก เขาวางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะ จู่ๆ หน้าจอก็แจ้งเตือน ลูกค้าคนเดิมกำลังสั่งอีกครั้ง เขาเปิดดู เช้าวันต่อมา มีไรเดอร์อีกคนโพสต์ในกลุ่ม เมื่อคืนมีใครได้ออเดอร์ 54/9 ไหมครับ และใต้โพสต์นั้นมีเพียงรูปถุงอาหารวางอยู่บนพื้นหน้าบ้านเก่า กับข้อความเดียวจากระบบ ออเดอร์นี้จัดส่งเรียบร้อยแล้ว